เนี่ยเห็นปะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยคือประตูเข้า อันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ที่อยู่ในอำเภอรัตนวาปี อันนี้เขาเพิ่นเอิ้นอีหยังเพิ่นน้อนี่เนาะ เป็นเจดีย์เด้เนาะ เจดีย์สมัยโบราณโบราณเพิ่นได้พี่น้อง อ่าเนี่ยเจดีย์ เจดีย์วัดนี่เพิ่นก็ มีรูปทรงที่แปลกๆเนาะ เออ มันก็สิคล้ายๆครับ อ่าวัฒนธรรมของ บ้านโนนสวรรค์นี่นี่บ้านโนนสวรรค์ บ้านโนนสวรรค์อำเภอรัตนวาปี มันก็สิเป็นแปลกๆคล้ายๆกับไอ้ อ่า ของเมือง พม่าประมาณนี้เนาะเนี่ย